รายงานสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงในปากีสถาน โดยระบุว่าฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องและน้ำท่วมฉับพลันได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า 300 ราย และคาดว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอีก เนื่องจากยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาและเนินเขาของแคว้นไคเบอร์ปักตูนควา นอกจากนี้ยังเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยตกทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตอีก 5 คน สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยง และความยากลำบากในการปฏิบัติภารกิจกู้ภัย ภัยพิบัติครั้งนี้ไม่ใช่แค่วิกฤตด้านมนุษยธรรม แต่คือภัยคุกคามทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของปากีสถานครับ การที่โครงสร้างพื้นฐานและพืชผลทางการเกษตรเสียหายอย่างหนักเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในเขตบุนเนอร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ โดยปากีสถาน ซึ่งเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็นหลักอยู่แล้ว จะต้องเผชิญกับปัญหาด้านความมั่นคงทางอาหาร และอาจต้องพึ่งพาการนำเข้ามากขึ้น ขณะที่ภาระงบประมาณในการฟื้นฟูซ่อมแซมประเทศจะสูงลิ่วทำให้รัฐบาลต้องใช้เงินสำรอง หรือหาแหล่งเงินกู้จากต่างประเทศเพิ่มเติม ซึ่งอาจทำให้หนี้สาธารณะพุ่งสูงขึ้น และส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินในระยะยาว เหตุการณ์ภัยพิบัติมักเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับรัฐบาล ปฏิกิริยาของรัฐบาลปากีสถานต่อวิกฤตครั้งนี้จะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งประชาชนและประชาคมโลก หากการบริหารจัดการล่าช้าหรือไม่เพียงพอ อาจทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลลดลง และอาจนำไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองได้ในอนาคต ในทางกลับกัน หากรัฐบาลสามารถประสานงานกับองค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศ และจัดการสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็อาจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความสามัคคีในชาติ และแสดงศักยภาพในการเป็นผู้นำที่พร้อมรับมือกับปัญหา แม้โลกจะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้ว แต่ภัยพิบัติในปากีสถานครั้งนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยี การขาดแคลนระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่มีประสิทธิภาพในพื้นที่ห่างไกลทำให้ประชาชนตั้งรับไม่ทัน อีกทั้งการขาดแคลนเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างโดรนสำหรับการประเมินความเสียหาย หรือการใช้ข้อมูลจากดาวเทียมเพื่อวางแผนการกู้ภัยทำให้การทำงานเป็นไปอย่างทุลักทุเล และเต็มไปด้วยอันตรายถึงชีวิต ในมุมมองของคุณ อะไรคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่รัฐบาลปากีสถานจะต้องเผชิญในการฟื้นฟูประเทศหลังภัยพิบัติครั้งนี้ และคุณคิดว่าประชาคมโลกควรมีบทบาทอย่างไรในการให้ความช่วยเหลือ